สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้มาอยู่กับน้องจ้าจ๋าในช่อง J CAR D นะคะ วันนี้เอารถ7ที่นั่งนะคะ Toyota Fortunner มาให้ชมกันอีกแล้วนะคะ กับรถสภาพเดิมๆสวยๆ คันนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นตัว 2.4 ตัว V ขับ 2 โฉมปี 2020 นะคะ ได้ปี 20 แล้วนะคะท่านผู้ชม ใครอยากได้รถ7ที่นั่งสวยๆ แล้วก็สภาพเดิมๆนะคะ คันนี้ถือว่าน่าสนใจคุ้มค่ามากนะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ เป็นรถ7ที่นั่งที่หลายๆ คนชอบ แล้วก็หลายครอบครัวเนี่ยต้องมีเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นรถอเนกประสงค์จริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทัศนวิสัยการมองเห็นหรือว่าเดินทางไกลนะคะถามว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์ไหมบอกเลยว่าตอบโจทย์มาก แล้วก็รถเดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอใหม่นะคะ เดี๋ยวจ้าจ๋าจะพามาชมรายละเอียดความสวยความเดิมกันเลยนะ อันดับแรกเนาะจ๋าจะให้ดูตรงฝากระโปรงก่อนนะคะ สภาพสวยๆนะคะ ไม่มีสะเก็ดหินไม่มี รอยตำหนิเลยนะคะ กระจังหน้าเนี่ยสวยๆใสๆเงาๆรายละเอียดตัวรถเนี่ยถือว่าเดิมมากนะคะ รถที่จ๋ามาให้ชมเนี่ยนะคะ ก็เป็นรถที่คัดเกรดแล้วนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้แน่นอนเรารับประกันเรื่องโครงสร้างกันอยู่แล้วนะคะ รายละเอียดตัวรถสวยๆนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight ให้ครบเลยนะคะ ดูแก็บด้านข้างนะคะ ไม่อ้าไม่ง้างนะคะ แก็บหน้าไม่มีตกนะคะ ไฟตัดหมอกอยู่คู่เดิมครบนะคะ รายละเอียดคันนี้นะคะ 889,000 บาทนะคะ ค่าตัวน้องนะคะ แล้วก็ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ก็เอารายละเอียดตัวรถเดิมๆวันนี้มารีวิวให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมเผื่อใครที่สนใจแล้วก็อยากหาตัวเลือกให้ตัวเองนะคะจ้าจ๋าก็เลยเอาคันนี้มาหยิบยกมารีวิวให้ดูนะคะ สวยเดิมมากนะคะ ลูกค้ามองมุม 45 องศานะคะ ตัวรถนะคะ รายละเอียดโครงสร้างตัวรถไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีแก็บข้างนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมนะคะ ได้4ล้อแล้วนะคะโฉมนี้ล้อแม็กไม่มีรอยเบียดนะคะ ไม่มีรอยแก้ไข ไม่มีรอยชน เบ้าโช้คกระบอกโช้คนะคะ ใต้คิ้วซุ้มล้อ ใต้ซุ้มล้อไม่มีสนิมนะคะ บันไดทางขึ้นก็อยู่ในสภาพเดิมๆ ไม่มีเบียดนะ สภาพสวยเดิมมากนะคะท่านผู้ชม กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวมองข้าง LED นะคะ แล้วก็ตัวฟิล์มเนี่ยนะคะ เราก็มีการติดตั้งให้เรียบร้อย กระจกบานแท้บานเดิมนะคะ ที่เปิดโครเมียมมี Smart Entry นะคะ ดูสีตัวรถรอบคันนะคะท่านผู้ชมนะ นี่นะคะ สภาพเดิมมากนะคะจ้าจ๋าจะให้ชมนะคะ ก็ตัว น็อตนะคะ โครงสร้างเสา A เนี่ยนะคะน็อตไม่มีแกะนะคะน็อตไม่มีถอด นะคะท่านผู้ชมนี่โครงสร้างเดิมๆนะคะ แผงประตูแท็บ ตัวท่อเก็บสายไฟนะคะ หรือว่าแผงประตู รายละเอียดตัวรถนะคะน็อตเนี่ยไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ รายละเอียดสวยเดิมนะคะซีลนะคะ แผงประตูอยู่ในสภาพเดิมสมบูรณ์แบบนะ แล้วก็ตัวสครับเพจหรือว่าตัวบันไดทางขึ้นเนี่ยก็อยู่ในสภาพเดิมนะคะน็อตไม่ถอดนะ ท่อเก็บสายไฟเดิมนะคะน็อตไม่มีถอดนะคะ ตรงนี้ ลูกค้าดูได้เลยนะคะ หูช้างนะคะ ตัวเบาะถือว่าสวยเลยนะคะ ตัวเบาะภายในนะคะ เบาะก็ไม่ช้ำนะคะ สภาพเบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า8ทิศทางใช้งานได้ปกตินะคะท่านผู้ชม แล้วก็ตัวแผงช่องแอร์นะคะ ตัว ที่เก็บสัมภาระต่างๆ ก็อยู่ในสภาพที่เดิม คู่มือการใช้งานอยู่ครบนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถในส่วนของ เดี๋ยวจะเช็คให้นะว่าเป็นรถอะไรเอ่ยนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันพร้อมๆกันเลยนะ เอกสารอยู่ครบเลยนะคะท่านผู้ชมนะ เอกสารอยู่ครบเลยเนี่ยอันคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ภาษีพรบที่เขาต่อมานะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นรถหน่วยงานนะ คันนี้เป็นรถหน่วยงานนะคะท่านผู้ชมนะ รถหน่วยงานมือเดียวนะคะ เนี่ยเข้ามาใหม่ๆกุญแจได้2ดอกครบนะคะ SD card ก็ให้ครบนะคะ Air Auto นะคะ Headroom สวยขาวสะอาดเดิมนะคะ ใครที่สนใจแล้วก็ชื่นชอบสีนี้อยู่แล้วนะคะ น้องว่าจ๋าแนะนำให้มาดูรถตัวจริงได้ ตัวเบาะไม่ช้ำนะคะ สภาพตัวเบาะนะ ไม่ช้ำแล้วก็ถือว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะคะ เบาะแก้มซ้ายแก้มขวาเนี่ยนะคะ ก็ไม่มีล้มนะคะ ที่พักแขนนะคะ ใช้งานได้ปกตินะ เราคัดมาให้แล้วนะคะ คุณลูกค้าก็คือลูกค้าเอาไปใช้งานต่อได้เลย ในการจัดไฟแนนซ์ขอสินเชื่อผ่านนะคะ คุณลูกค้าเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะ ไฟสองเท้านะคะ ก็ทำงานปกตินะ ช่องแอร์ลำโพงนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดให้อีกรอบหนึ่งนะ ก็จะมีคราบฝุ่นคราบอะไรเกิดอยู่ นะแผงประตูสวย ถือว่าสมบูรณ์แบบนะ เนี่ยตัวน็อตที่ลูกค้าหลายคนซื้อรถมือสองแล้วจะกังวลว่ากลัวรถจะไม่เดิมนะคะเนี่ยสภาพเดิมหมดเลยนะคะแคสซี่นะคะแคสซี่นะนี่แคสซี่แท้แคสซี่เดิมนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะ ด้านหลังก็ไม่มีรอยเบียดเช่นกันนะคะ ให้ชมชัดๆเลยนะคะแก็บข้างคิ้วซุ้มล้อ นะคะแก็บข้างเดิมนะคะ ตัว ไฟท้ายนะคะ หรือว่ารวมไปถึงตัว กระจกไฟฟ้าด้านหลังนะคะ ที่ปรับกระจกไฟฟ้านะคะ ทะเบียน6ขไข่รเรือ7460นะคะ ฝาท้ายเปิดอัตโนมัติไฟฟ้านะคะท่านผู้ชม ฝาท้ายอัตโนมัติไฟฟ้า นี่ ใช้งานระบบไฟฟ้าได้เลยนะคะ เป็นรถ7ที่นั่งที่อเนกประสงค์นะคะ เวลาเราบรรทุกของหนักๆเนี่ยนะคะยิ่งขับสนุกนะ คะ ช่องแอร์นะคะ headroom ลูกค้าสะอาดนะคะ นี่คือที่มาของคำว่ารถไม่ช้ำเลยนะคะ รายละเอียดตัวรถสวยสดใหม่นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้คันนี้ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ซื้อสดได้ฟรีดาวน์ได้หรือลูกค้าจะดาวน์ก็สามารถทำได้เพราะว่ารถของเราเนี่ยเอกสารครบเล่มพร้อมนะคะ จะไม่มีชนหนักนะคะ จะไม่มี กับสีก็ไม่แน่นอนนะคะ เนี่ยตัวสภาพเบ้าโช้คกระบอกโช้คนะคะ ตัวน็อต นะคะรถเดิมนะคะ เดิมมากคันนี้ถือว่าสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ สภาพก็ดูสดดูสวยดูใหม่ เหมาะกับการใช้งานทุกครอบครัวแน่นอนนะคะ รับรองว่าคุณลูกค้ามาชมรถตัวจริงเนี่ยตรงปกแน่นอนค่ะนะคะ รายละเอียดตัวรถนะคะ ไฟทับทิมเนี่ย นะคะ ก็ไม่มีแตกไม่มีร้าวตัวเหลี่ยมตัวรถสวยทั้งหมดนะคะ แก็บด้านข้างนะคะ เดี๋ยวคมให้ดูช่วงล่างเพลากลางล้ออะไหล่ถ้อยเสียแหนบนะก็คือรถทั้งหมดจะไม่มีแปลงหมดเลยนะคะ อันนี้คือเอามารีวิวให้ชมนะคะน้องก็จะเอามารีวิวให้ชมสภาพสวยสภาพดี คือถามว่ารุ่นนี้ประหยัดน้ำมันไหมนะคะเป็นตัว 2.4 ขับ 2 จะจ๋าบอกเลยนะว่าประหยัดน้ำมันมากเลยนะ แล้วก็ทนปัญหาจุกจิกกวนใจแทบจะไม่มีเลยโดยเฉพาะที่เราเนี่ยซื้อรถเดิมๆนะคะไปใช้งานต่อเป็นมือสองก็จริงนะคะแต่สภาพเดิมเรามันประหยัดกว่าอยู่แล้วค่ะท่านผู้ชมนะโดยโครงสร้างตัวรถเนี่ยที่จ๋าพยายามรีวิวให้ดูความเดิมนะคะเนี่ยโลโก้โค้ดกระจก number ต่างๆนะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนี้เห็นไหมคะ สวยมากนะ นี่นะคะเดิมหมด ลูกค้าสามารถมาตรวจได้เรามีการรับประกัน warranty นะคะให้หลังการขายอยู่แล้วนะคะมีการตรวจสอบ inspector ให้นะลูกค้าดูตัวน็อตนะคะนี่ดู ชัดๆนะคะ อันนี้คือเอามาให้ชมสภาพสวยมากนะคะ FC คนไหนตามหาอยากได้รถสวยๆ7ที่นั่งนะคะออปชั่นก็ถือว่าพร้อมนะคะ พร้อมนะคะ Fortunner นะนี่ใครๆก็เป็นเจ้าของได้นะคะสำหรับคันนี้ใครที่สนใจก็รายได้อยู่ที่ 32,000 บาทเช่าซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำเลยนะคะรายได้ 32,000 บาทซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำหรือว่าใครที่รายได้ไม่พอเนี่ยเราก็สามารถรวมรายได้ได้นะคะเดี๋ยวจ้าจ๋าจะพามาชม สวยเดิมคุ้มค่าแน่นอนนะคะพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธได้มี Paddle Shift หลังพวงมาลัยนะคะแต่โฉมนี้ยังไม่มี cruise control นะคะปุ่ม push start อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนะคะแล้วก็ตัวช่องแอร์เนี่ยนะคะอยู่ในสภาพเดิมมากๆนะคะก็ถือว่าคุ้มค่านะคะท่านผู้ชมนะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิดฝาท้ายตรงนี้เป็นที่ล็อกนะคะประตูฝาท้ายค่ะนะคะ นี่นะคะแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะคะมืดนิดหนึ่งนะทุกคนแต่อยากให้เห็นว่าเดิมจริงนะคะท่านผู้ชมเดิมจริงๆค่ะคันนี้นะคะ headroom ถือว่าสดเลยนะคะสดนะคะแผงประตูช่องแอร์หรือว่าคอนโซลตรงกลางเนี่ยนะคะแผ่นเพจตัวหนังขึ้นรูปเนี่ยนะคะก็ไม่มีชำรุดเลยนะคะตรงนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะ เพราะว่ารถของเราเราคัดมาให้แล้วนะคะเราก็จะเน้นการใช้งานที่ยาวๆแล้วก็เน้นเดิมๆให้ลูกค้า ซื้อไปพูดง่ายว่าได้ความคุ้มค่าแน่นอน นะคะการซื้อรถมือสองนะคะท่านผู้ชมเลือกซื้อรถที่เดิมๆคุณภาพเกรด A รถที่ไม่เคยชนหนักมาต่อให้ลูกค้านะคะเอาไปใช้งาน10 ปีเนี่ยนะคะยังไงก็ขาดทุนน้อยกว่าอยู่แล้วนะคะออกได้ทุกประเทศออกได้ทั่วประเทศนะคะออกได้ทุกอาชีพลองปรึกษาน้องจ๋าก่อนเผื่ออยากได้รถ7ที่นั่งสวยๆนะคะติดต่อหาน้องจ๋านะคะเอาไปใช้งานเลยยาวๆยาวๆนะคะถามว่าเอกสาร ยากยุ่งยากไหมเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะถ้าคุณลูกค้าเอกสารครบนะ3 วันรับรถขับกลับได้เลยน้องก็จะใช้เวลาเตรียมรถไม่เกิน1 วันนะคะลูกค้าได้รถไปขับแน่นอนนะคะรับรองความคุ้มค่าแล้วก็สีนี้เป็นสีที่ดูแลทำความสะอาดง่ายมากๆนะคะคุ้มค่าสุดๆราคาโคตรดีสุดๆคุ้มๆมาเลยนะคะเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์พร้อมๆกันค่ะ ค่ะนะคะมาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะฝาครอบเครื่องนะคะเดิม นะคะฝาครอบเครื่องเดิม แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยไม่มีรอยซึมรอยหยดของน้ำมันเครื่อง นะคะเครื่องยนต์สวยสดไม่มีรอยซึมรอยหยดน้ำมันเครื่องตัวปั๊ม ABS นะคะตัวน็อตฝากระโปรงเนี่ยไม่มีถอดเลยนะคะ น็อตแก้มยึดโคมไฟนะคะอันนี้ก็คือให้ดูว่า โครงสร้างตัวรถเนี่ยนะคะก็คือเดิมมากๆเราสามารถมองด้วยตาเปล่าได้นะคะถ้าดูรถมือสองไม่เป็นสอบถามได้จ๋าได้ นะคะฝาหม้อน้ำไม่มีโก่งนะ พวกอะไรถุงเครื่องมือแม่แรงครบทั้งหมดเลยนะคะได้ป้ายแดงมายังไงแล้วให้ไปอย่างนั้นเลยส่วนแบตเตอรี่คันนี้นะคะตัวนี้เดี๋ยวจ๋าเช็คค่า CCR ให้ก่อนโซชี่จะส่งมอบอยู่แล้วนะคะเอารถ7ที่นั่งไปใช้งานคือไม่ได้ออกยากอย่างที่คิดนะคะซึ่งมันราคาเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับป้ายแดงมันถูกกว่าอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะดูเครื่องยนต์สวยๆสดๆนะดูความใหม่ความสดของเครื่องยนต์ ดูใสดูสดมากดูใหม่มากจริงๆนะคะสายพาน timing นะคะก็อยู่ในสภาพเดิมซึ่งคันนี้เนี่ยมาอยู่ที่ 120,000 โลถือว่าไม่น้อยมากนะคะท่านผู้ชม ดูรายละเอียดตัวรถโครงสร้างตัวรถเดิมๆไปแล้วนะคะถ้าสนใจคันนี้ก็อย่าลืมโทรหาจ้าจ๋านะมาเอารถสวยๆเดิมๆไปไว้ใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆนะคะเป็น7ที่นั่งที่หลายๆครอบครัวชื่นชอบนะคะแล้วก็เสียงปิดประตูนี่ไม่มีตกนะคะถือว่าคุ้มเลยนะคะกับใครที่มองหารถเกรด A ที่บริษัทเพชรยนต์น้องจ้าจ๋าถามว่ามีให้กี่สีน้องจ๋ามีให้ทุกสีนะขาวดำนะคะเทาดำบอลเงินนะคะคือมีให้เลือกทุกสีเลยนะคะลูกค้าสามารถเข้ามาหาน้องจ้าจ๋าแล้วก็เข้ามาเช็คนะคะมาเลือกนะคะหาคันที่ถูกใจนะคะได้เลยนะคะแต่ถ้าเลือกถามเรื่องการขอสินเชื่อหรือว่าการ ยื่นขอสินเชื่อไฟแนนซ์หรือว่าเอกสารต่างๆก็สอบถามได้นะคะไม่ได้ยุ่งยากนะคะสามารถออกได้ทุกอาชีพออกได้ทั่วประเทศใครก็เป็นเจ้าของได้นะคะท่านผู้ชมอยากจะซื้อสดลูกค้าก็รับเล่มได้เลยนะคะเราก็มีเล่มพร้อมนะคะเดี๋ยวเราโอนให้นะคะเราก็นัดรับเล่มกับลูกค้าได้เลยนะคะเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้จ้าจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ